สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนกก็พามาทำสลัดสายรุ้งกันนะคะ เห็นไหมคะสารพัดสีเลย ชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้นกก็สารพัดสีเลยนะคะ มีสาหร่ายด้วยนะคะ มีแคปซิคัมนะคะ มีซูกินี่ มีแครอทแล้วก็มีผักสลัดนะคะ แล้วก็ใส่บรอกโคลีด้วย แล้วก็ กระหล่ำขาวด้วยนะคะ ดอกกระหล่ำนะคะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ลืมไม่ได้ผักชี แล้วก็มาแตงกวานะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ มีหอมใหญ่ มีกระเทียมครบเลยค่ะ แล้วก็โปรตีนของเราวันนี้ก็คือถั่วตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถั่วน่าจะเป็นถั่วลันเตาอะค่ะ เป็นถั่วเม็ดใหญ่ ถั่วลันเตานะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ครบสีเลย อันนี้เราก็จะได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ โอเค เรานกจะพามาทำน้ำสลัดกันเลยนะคะ น้ำสลัดก็ทำง่ายๆนะคะ นกจะปรับกล้องลงนะ โอเค น้ำสลัดเห็นไหมเอ่ย น้ำสลัดวันนี้นะคะ ก็ flaxseed oil นะคะ ป้องกันเซลล์เสื่อมนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้มันเป็นช้อนชาเนอะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อน ก็กะเอานะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ ขมิ้นเข้าไปนะคะ ช่วยต้านมะเร็งให้เรานะคะ ขมิ้น โอเค แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ เพื่อให้ขมิ้นเนี่ยพริกไทยประมาณ 10% นะคะ 10% ของขมิ้นนะคะ เสร็จแล้ว เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ลืมไม่ได้นะคะ น้ำสลัดเนี่ยต้องบีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ บีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ บีบมะนาวลงไปในน้ำสลัดด้วยนะคะ แล้วก็ใครชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวนกเนี่ย ไม่ใส่น้ำผึ้งแล้วนะคะ บีบมะนาวเราก็เอาใส่ลงไปในสลัดเลยนะคะ ก็เท่ากับว่า น้ำสลัดของเราในวันนี้ก็มี น้ำมัน flaxseed นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ขมิ้นเนี่ยประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยเนี่ย 10% นะคะของขมิ้นนะคะ แล้วก็มาใส่มะนาวตามชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ ก็วันนี้ก็สูตรของ น้ำสลัดก็มีแค่นี้นะคะแค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ น้ำสลัดของวันนี้ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลย อันนี้คือน้ำสลัดนะคะ นกทานบ่อยมากเลยนะคะ แบบนี้เขาแบบว่า flaxseed oil เนี่ยเขาช่วยแบบว่าป้องกันไม่ให้เซลล์เราเสื่อมนะคะ มีโอเมก้า 3 นะคะ แล้วก็ ส่วนขมิ้นเนี่ยเขาต้านมะเร็งให้เรานะคะ มีเคอร์คิวมินนะคะ มีประโยชน์ดีมาก แล้วก็ ส่วน อะไรนะพริกไทยดำเนี่ยก็ช่วย ทำให้ขมิ้นเนี่ยดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ดีนะคะ แล้วก็ในสลัดของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดนะคะ เสร็จแล้วตอนที่เราทานเนี่ยเราจะใส่พวก herb นะคะ ที่เป็นสมุนไพรต้านมะเร็งเข้าไปด้วยนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่ค่ะ อันนี้ก็ช่วยต้านมะเร็งนะคะ แล้วก็ออร์แกนิกก็ต้านมะเร็งนะคะ ไม่ใช่ออร์แกนิกออริกาโนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น cayenne พริกอะค่ะพริกเม็ดใหญ่เขาเรียก cayenne pepper นะคะพริกเม็ดใหญ่สีแดงๆนะคะ Cayenne pepper เนี่ยเขาก็มีสารต้านมะเร็งสูงนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ เราก็เอาทุกอย่างเนี่ยคนเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดลงไปนะคะ แค่นี้เราก็ได้อาหารสุขภาพนะคะ ทานกันแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ครบสีสวยงามมากเลยนะคะ ก็ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้นก เป็นกำลังใจให้นกนะคะ โอเค เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ